โอ้ลูกชิ้นทอด
ถ่ายแล้วเออ
มามา
ถาดใหญ่ๆ
มามามา
นะพี่น้องมาดูสิคะ
นะ อายุจับจู
กินกันนะดอนมามากินกันมา
เนี่ย
อ่ะจิ้มจิ้มไหมจิ้มมาน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มจิ้ม
น้องกิน
ไม่จิ้มใช่ไหม กินให้ดูนะนี่นี่เดี๋ยวดอนดอนดอน
อ๋อกิน
กินนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มทำเองแซ่บๆอืม
น้ำ เก็บ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ เอามามา
เก็บมาเก็บ
เอาไงฮะ
นี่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 
อืมเอามาตั้งนี่มาตั้งเนี่ย
เก็บ
อืม
น้ำน้ำน้ำนิ้ว
อืมนั่นนั่นกินนั่นกิน
บุ เอาน้ำมันนิ้ว
อืม
นี่
อันนี้แบบไม่เผ็ด
นี่นี่
เด็กกินได้ อืม
นี่
อันนี้แบบเผ็ด
โซกินกันกิน โอกินบัน
ค่ะ
โอกิน โอ้กิน
อืม
มากินปลา
อืม อืม
ไป ไปเดียว
เดี๋ยวกินเลย อร่อย
อย่างนี้
อร่อยมาก
แต่มันน่าดีเลย
แซ่บอีหลี ทำเองกินเองนักเลงพอเขาบอกว่า
เออ อืม
น้ำจิ้มก็ทำเอง ดีไม่ทำลูกชิ้นเอง <laughs> ถ้าเราลูกชิ้นเองได้คงจะทำได้นะ
อะไร จริง เอ้มานี่เอ้ย
แค่ทำอืม
งบกันนี่ เอ้
อืม
นี่ โอ้ยเอามา เอ้ นี่มันเนี่ย นี่
เอา เอาน้องมาให้แม่ด้วยนะ
ยังไม่รู้กี่
เออไปเอามาเลย
มาดิ
เอามาเลยเดี๋ยวจะได้เสร็จไวๆน้องมากินด้วยมานั่งกินหลายๆคน
จะได้มากิน อืม
ปัญหาจะได้ถ่ายด้วย
กล้ากินกับป้าไหม ฮะ
นั่งกินก่อนสักคำสองคำแล้วค่อยนั่น
มานั่งกินกับป้าเลย ป้าไม่กินหรอกป้าจะถ่ายวิดีโออย่างเดียวแล้วป้าไม่
แม่แม่มาเอานี่
อืมตอนนี้ไม่กินไม่ไม่เผ็ด
เก็บ
นี่อร่อย
เก็บ นี่
นะอืม อืม
เก็บ
เอาพ่อมากินด้วยนะ
อืม
มาเลย
ไอ้นี่ เก็บ นี่มันไม่อยู่กับกิน
อืม
มามาเอา อันนี้เอาอันนี้เอาไม่อยู่
อร่อยมาก อืม
เดี๋ยวดู
เออเนาะอืม
อยู่
อร่อยหลายคนนะ
มามาเก็บนะ
อืม
มานี่ นี่
อืมอร่อยดอนป้อนอร่อยมาก
เอ้านี่วะ
พอกันเถอะเคี้ยวยังไม่หมดเลย
<laughs> ดอนดอนเบา
นี่
อืม ป้อนมั่ง อืม กินเลย
โอ้
อืม
เดี๋ยวมาอยู่อยู่
อืมไม่กินสีนี้กินสีนี้
ไม่ใช่อะไรนะ กูถอยไม่ได้เนี่ยกูติดเก้าอี้
อืมเก็บ งอนเนี่ย
เก้าอี้มันติดใช่ไหม
อ่า
เออไม่เอากินแล้ว
เนี่ย
โอ้มัน ให้ข้าวให้หมา
มามาไม่กินมาเนี่ย
หมาก็พยศพยาให้กินแล้วก็ไม่กิน อร่อยมากเลยเราอะ
ไม่เนี่ย
เราแซ่บอยู่สองคนนะดันนะ
มาไม่กิน
ลูกชิ้นถาดใหญ่ๆ โอ้โห
อือหือ
อือหือเป็นไง อืมอืมเอ้ย
อือหือ อือหือ
อืม
อือหือ
นี่ตัวนี้แหละจะขายดี
อือหือ
ครับ
อืม
อืมอืมอือหืออือหือ
เนี่ยเห็นไหม นี่นี่นี่อีกไหมเนี่ย
ไม่
อืม
อืม พอยังตัวเนี้ย
น้ำ